สวัสดีครับผมครับวันนี้เจอกันอีกแล้วครับผม วันนี้ ก็มีแนวทางเลขมนาลงทุนนะครับผม แพ็คคู่ บนล่างครับผม เลขไม่น่าลงทุนบนล่าง ว่าสิมีตัวใด รอติดตามครับผม ถูกอกถูกใจก็แชร์กดไลค์ให้เด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีคนดูเลยครับผม กดแชร์กดไลค์ให้นะครับผม เพื่อจะได้แนวทาง ดีๆมาให้ครับผม วันนี้แบบแพ็คคู่ ดับบนดับล่างครับผม ว่าจะได้ตัวใดเนาะพี่น้องเนาะ เอา เลขบนหน้าลงทุนนี่ ดับเอาอยู่ ตลอดปีครับผม ตลอดปีก็คืออย่างลดก็แค่สองงวดสามงวดแค่นั้นแหละครับผมปีหนึ่งครับผม ใช้ได้ตลอดชีพ เอาพี่น้องมาเบิ่งกัน ว่าจะมีดับตัวไหนมั่งครับผม ดับบนไปกับ มีสิบหางไปกลับด้วยเป็นยี่สิบยี่สิบหาง เลขดับเด้อพี่น้องเด้อ ดับบนสามารถออกล่างได้ ดับล่าง สามารถออกบนได้เด้อพี่น้องเด้อคันไผมัก มักข้างล่าง โดนเลขดับก็คือเอาไปซื้อข้างบนนั่นแหละครับผม มาดูกันว่าจะได้ตัวไหน เลขดับบนดับล่างเอาอยู่ <coughs> เลขดับ บนบวกล่าง ดับบน ดับล่างเอา จะได้ตัวใดพี่น้องมาเบิ่งกันครับ <coughs> ดับบนดับล่าง ยี่สิบชุดไปกับ มาเบิ่งกันครับผม <coughs> ครับผม <coughs> อันนี้ดับบนเด้อพี่น้องเนี่ย ดับบน ไปกลับด้วยนะครับผม ดับตัวตรงๆไปกลับด้วยครับผม จับชุดให้แล้วครับผม ไปกลับ ดับบนออกล่างได้ ดับล่างออกบนได้ครับผม แล้วก็มาดูดับล่างครับผม นี่ดับบนเด้อพี่น้องเด้อ ไปกลับห้าสี่สี่ห้า หกห้าห้าหกนะครับผม ไปกลับด้วย ลดต้นทุนในหลายครับผม มาดูดับล่าง ว่าจะได้ตัวไหน อาจจะมั่วๆเนี่ยพี่น้องเอ๋ย แดดจ้าจ้าอยู่เมื่อกี้มืดตึ๊บไปเลยครับผม ดับล่างมีตัวไหนดับล่าง ห้าเก้าเก้าห้า หกศูนย์ศูนย์หก เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด แปดสองสองแปด เก้าสามสามเก้า สี่ศูนย์ศูนย์สี่ หนึ่งห้าห้าหนึ่ง สองหกหกสอง สามเจ็ดเจ็ดสาม สี่แปดแปดสี่เนาะพี่น้อง <coughs> ลงให้แล้วเลขดับ ดับแบบแพ็คคู่ ดับแบบแพ็คคู่เด้อพี่น้องเด้อ ลงวันที่ นี่ครับ รับแบบแพ็คคู่พี่น้อง เลขไม่น่าลงทุน อันนี้บนเด้อครับผม บนก็มี ห้าสี่สี่ห้า หกห้าห้าหก เจ็ดหกหกเจ็ดเจ็ดแปดแปดเจ็ด เก้าแปดแปดเก้า ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสอง สามสองสองสามสี่สามสามสี่ครับผม ดับไปกลับ นะครับผม ยี่สิบชุดเฉพาะข้างบนครับผมข้างล่างก็คือกันครับผมยี่สิบชุดคือกันพี่น้อง เลขดับนะครับก็จะมี ห้าเก้าเก้าห้า หกศูนย์ศูนย์หกเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด แปดสองสองแปด เก้าหนึ่งเอาเก้าสามสามเก้าศูนย์สี่สี่ศูนย์หนึ่งห้าห้าหนึ่ง สองหกหกสองสามเจ็ดเจ็ดสาม สี่แปดแปดสี่ อ้าว ไปกลับครับผม ยี่สิบชุดเหมือนกันดับล่างนะครับผมไปกลับเนาะพี่น้องเนาะ พอดียี่สิบชุดพอดีครับผม ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง แบบแพ็คคู่ดับบนดับล่างเพื่ออยากไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะครับผม ก็จะดูเลขดับในตรงนี้ ว่าบนดับตัวไหนไปกลับ ล่างดับตัวไหนไปกลับ ถ้ามัก ถ้ามักเลขข้างล่าง ตรงนี้มันดับก็ไปซื้อข้างบนได้ครับผมถ้ามักอยู่ข้างล่างถ้าถ้าชอบข้างบนเดี๋ยวนี้ไปซื้อข้างล่างได้ครับผม ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเลยเอา แคปหน้าจอ แคปหน้าจอไปเบิ่งพี่น้อง ถูกอกถูกใจกดแชร์กดไลค์ให้เด้อครับผมกดติดตามไว้น้ำครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิมีประมาณนี้แหละครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับผม